ที่อ่าหลังจากทำพิธีรับเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ให้ กราบนมัสการเจ้าคณะอำเภอปากพลีและเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกท่านกอรมนค่ะ อ่า ค่ะโดยโดยการอำนวยความสะดวกของพระราชสมคุณบริจาคจากทุกภาคส่วน รวมยอดบริจาคจำนวนทั้งหลายให้กับประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก
ข้าวสารอาหารแห้งและก็น้ำดื่มครับหลวงพ่อพระครูปริยัติโพธิ
ห่างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
พระราชธรรมคุณ ได้ความเมตตาเดินทางมาพร้อมกับเลขานุการ
การ พระเถรานุเถระทุกรูป ในนามคณะสงฆ์ อำเภอพนาให้ความเมตตาเป็นประธาน วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ ในวันนี้ และขอพยวงศาคตายาน สมเด็จ ดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ และประสบความเดือดร้อน ในการของท่านดำริดังกล่าว คณะสงฆ์อำเภอบ้านนา
ก็ ให้คณะสงฆ์ ร่วมกับ ส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ที่มีจิตศรัทธา ที่พอจะร่วม ในการแจกถุงยังชีพให้กับประชาชน
แล้วก็หันหน้ากลับไปด้านโน้นครับ เรียนเชิญท่านเลยครับแล้ว ช่วยยืนนิดนึงครับหันหน้าไปด้านโน้นนะครับแล้วถือถุงด้วยครับ นะครับ หนึ่งร้อย ชุดต่อไปเชิญ กีฬาพรปัจจัยคุณเชิญครับ และกล่าวพัฒนาพระครูโพธิรัตนธรรมรองเจ้าคณะอำเภอครับพระครู โสพลศาสนกิจรองเจ้าคณะอำเภออีกสองรูป นะครับขอเชิญครับท่านนายอำเภอด้วยครับ